สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีพ.ศ. 2524 เนื้อทองแดงรมดำมาให้พิจารณากันนะครับว่าพระแท้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เมื่อเราหยิบองค์พระขึ้นมาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องพิจารณานะครับว่าพระแท้เป็นอย่างไรเนี่ยก็คือจะต้องดูจากพิมพ์ทรงเป็นหลัก นะครับสำหรับองค์นี้เนี่ย เป็นพิมพ์ใหญ่ 10 ขีดนะครับการจะดูว่า 10 ขีด คืออะไรเป็นอย่างไรทำไมเรียกว่า 10 ขีดเนี่ยให้พลิก องค์พระกลับมาทางด้านหลังนะครับ แล้ว เพื่อนๆจะเห็น ตรงบริเวณ หอยหีบ จะมีเส้น วิ่งลงมาหาวอแหวนนะครับ ตรงบริเวณนี้เองเนี่ยเรียกว่าพิมพ์ 10 ขีดนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นะฮะ เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนี้เองที่เรียกว่า 10 ขีด นะครับ เมื่อเราพิจารณาพิมพ์ทรงแล้วนะครับต่อมาเราต้องมาพิจารณาถึงความเป็นธรรมชาติ ของ การรมดำ นะครับ ให้ดูความเป็นธรรมชาติของการรมดำ และก็ดูตัวตัดนะครับ ลักษณะเหรียญ แบบนี้เราต้องดูตัวตัด ประกอบ การพิจารณาความเป็นพระแท้ นะครับ นะฮะเพื่อนๆจดจำ พิมพ์ทรง จดจำ ใบหน้า ดีนะครับ ลักษณะของรมดำเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ แห้งเก่าถึงอายุ เพราะรมดำมาแล้ว40 กว่าปีแล้วนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ขอ ลา ไปก่อนนะครับแล้วจะ มีพระอะไรมานำเสนอให้พิจารณาถึงความเป็นพระแท้อีกก็คอยติดตามนะครับหาก เห็นว่า คลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ